สวัสดีนะคะ คุณป้าก็มีอะไรจะมาคุยให้ฟังนะคะ ก็คือป้าเนี่ย บอกตรงเลยว่าเศร้า มีอารมณ์เศร้านะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝัน แล้วก็บอกว่าถ้าฝันตอนเช้ามืดเหมือนเทวดาสังหรณ์นะคะ ก็ฝันร้ายอะนะคะ อันนี้เรื่องความฝันนะ ฟังซะก่อนนะมันเรื่องความฝัน ฝันว่าคนไทยในสวีเดนอะรวมตัวกันเกินพันคนอะ แจ้งความ นะคะ เพื่อจะถอดถอนสัญชาติป้า เรื่องการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ แล้วในฝันป้าเนี่ย ว่าคนไทยก็ทำสำเร็จ นะคะ ป้าก็นั่งเครื่องบินกลับนะคะ นั่งเครื่องบินกลับเนี่ยโดนล็อกตัวนะ โดนล็อกตัวโดนใส่กุญแจมือทั้งสองข้าง ไปถึงที่สนามบินก็มีรถจากเรือนจำมารับทันที เพราะว่า มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย หรือว่าคดีหมิ่นเจ้าเนี่ย จะไม่มีการให้ประกันตัวไม่ว่ากรณีใดๆ แล้วป้าก็โดนส่งกลับและพิพากษาป้าจนที่ป้าติดคุกอ่ะและชีวิตป้าในคุกก็เศร้า เพราะในคุกเนี่ยก็จะสั่งไม่ให้คนคุยกับเรา ทุกคนก็จะรังเกียจเดียดฉันว่าเราเนี่ยหมิ่นเจ้า กินข้าวก็เอาทรายใส่ให้เรา คือคือแกล้งเราสารพัดจนในสุดในฝันนะนะป้าก็ตายในคุก นะคะ ก็ถ้าฝันเนี้ยป้าเป็นจริงเนี่ยป้ารู้ว่าคนไทยนี่ใจร้ายมากทั้งๆที่เขารู้ว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยหรือคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ย มันร้ายแรงขนาดไหนยิ่งกว่าฆ่าคนตาย คุณสมยศพฤกษาเกษมสุข เป็นเจ้าของเว็บไซต์ ฟ้าเดียวกันก็ติดคุกสิบกว่าปี คุณดาตอบิโดที่มาพูดถึงเรื่องราวของเจ้าไทยร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็มีทรัพย์สินมีสิ่งต่างๆเยอะไปหมดก็ติดคุกเกือบสิบปีแต่จริงๆพิพากษาสิบห้าปีติดไปแปดปีออกมาพร้อมความพิการ เนี่ยป้าก็รู้สึกนะว่าเออก็หวาดหวั่นบอกตรงๆก็รู้สึกกลัวนะคะเพราะป้ารู้ว่า คนไทยเนี่ย เขาเป็นดูเหมือนเป็นภาษายามเมืองยิ้มนะแต่ดูดีให้ดีเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยเหมือนคนธรรมะธรรมโมแต่ใจร้ายทั้งๆที่รู้ว่าถ้าเราเนี่ยโดนส่งกลับประเทศไทยเนี่ย โดนถอดถอนสัญชาติ เราจะต้องติดคุกยาวนาน แต่คนไทยก็พยายามกัน พยายามเอา ในเมื่อกูมีกรรมเก่าวิบากกรรมเก่า ที่จะกลับไปต้องตายในคุกในเมืองไทย มึงก็เอากัน กูท้ามา กู บอกแล้วว่า กูไม่กลัว แต่กูจะบอกให้ว่าเริ่มต้นที่กูจะหมิ่นเจ้านี่กูมาจากไหน คือ มีคนไทยบางกลุ่มไม่ต้องการให้กูกลับประเทศไทย ก็ใส่ความกูว่า อ่า แฟนเพจของเจ๊ขกที่ดังกระหึ่มตอนนั้นในการหมิ่นเจ้าของกูอีเพนเป็นแอดมินทั้งๆที่กูไม่รู้เรื่อง แน่นอน และมีคนปลอมเฟซกูด้วย นะหมิ่นเจ้าเลยแรงมาก แต่ มึงรู้หรือเปล่าว่ากูกลัว กูกลัว และความกลัวของคนที่มันหลังชนฝา มันต้องสู้ในเมื่อตกกระไดพลอยกระโจนว่ากูเป็นโจร ว่ากู กูก็ยอมเป็นโจรเลยเพราะว่าอะไรไปไหนคนก็ตาหน้าไว้ดีมันอีขีดอีโจรกูก็หมิ่น พอหมิ่นพวกมึงพยายามจับกูส่งกลับประเทศไทย เรื่องนี้นะคะจะสอนให้รู้ว่า คนไทยไม่เหมือนชาติใดในโลกค่ะใจร้ายถึงใจร้ายมากแต่เอากูท้ามา กูท้ามาว่าฝันกูเนี่ย กูจะไปติดคุกที่ประเทศไทยจริงไหม กูจะลองดูความใจร้ายของพวกมึง กูจะดู กูบอกแล้วนะกูเล่าให้ทุกคนฟังกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าเริ่มต้นมันมีคนไทยกลุ่มหนึ่งพยายามยัดเยียดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองโดยไปพูดทั่วเลยแต่จริงๆอ่ะกูเป็นเพื่อนกับเอียโรสจริง แต่กูไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเจ้าและเอียโรสตอนนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเจ้าอีโรสออกมาด่ากะลีเพื่อนมัน ไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้าแต่ทุกคนไปยั่วยุให้อีโรสเนี่ยด่าเจ้า ไม่ใช่พวกกู แต่เป็นพวกมึง ต่อมา ก็บอกว่า กูหมิ่นเจ้าทั้งๆที่กูไม่เคยทำ แล้วใครจะกล้ากลับ ใครจะกล้าไปเล่าความจริง เพราะว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองมันไม่ให้ประกันตัว เฮ้ยกูพูดเรื่องราวของเจ้าแต่ตอนมาตอนหลังเนี่ยถ้าเข้าข่ายหมิ่นไหมหมิ่นเพราะคำว่าการที่พูดถึงกษัตริย์ไทยไม่ว่ากรณีใดๆถือว่าเป็นการหมิ่น อย่างเช่นกูพูดถึงเรื่องว่าเจ้าไทยร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกแต่ประชาชนต้องพอเพียงประชาชนต้องยากจนประชาชนต้องไม่มีสวัสดิการ กูก็มี ดีความหมายยังไงมันก็หมิ่นก็เหมือนที่อาจารย์สุรชัยแซ่ด่านไปติดคุกอะ จากตรงไหน จากตรงที่เขาบอกว่าคนสวยปากแดงไปงานศพน้องโบ ระเบิดปิงปองน้องโบคือใคร น้องโบคือคนที่ล้อมรัฐสภาและมีระเบิดปิงปองอยู่ที่กระเป๋าเป้ของตัวเองและก็ลบทับระเบิดของตัวเอง และคำว่าคนสวยปากแดงไปงานศพ จริงๆข่าวก็ออกนังข่าวทุกช่องก็ออกว่าพระราชินีแล้วก็ จุฬาภรณ์แล้วก็ ไปงานศพของน้องโบเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็ในหลวงฝากเงิน มาทำบุญ มาให้กับครอบครัวของน้องโบ แต่ทำไมอาจารย์สุรชัยต้องผิดอ่ะทำไมอาจารย์สุรชัยต้องต้องติดคุกอ่ะ ตีความอ่ะตีความให้ติดคุกให้ได้ แต่พวกมึงพยายามใช่ไหมที่จะส่งกูกลับเอาเลยกูท้ามา กูบอกเลยว่ากูสู้ ถึงตำรวจจะมาล็อกตัวกูถึงบ้าน ใส่กุญแจมือกูและเอากูขึ้นเครื่องส่งกลับประเทศไทยไปติดคุกที่เมืองไทย ถึงกูจะตายในคุกกูก็จะยอมสู้กับพวกมึงสักตั้งหนึ่ง นะ เดี๋ยวกูจะให้ดูอะไร นะคะ พี่อยากได้หลักฐานอันนี้คือตัวอย่างบางตอนตอนหลังๆเนี่ยเริ่มรู้ละว่าใครเป็นใครนี่คืออีมดยาสินีธงสิบเจ็ดอีตัวเหี้ย ตัวจังไร ที่เหี้ยกว่าอีหญิงไก่ที่พยายามจะยัดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองให้ใครต่อใคร ฟังนะคะนี่คือเป็นเรื่องลับของพวกมันแต่มันหลุดมาพี่อยากได้หลักฐานที่อีแอนหมื่นเจ้า อีอะไรวะจากอีโรสน่ะ แอน เข้าไปหา เข้าไปหาให้หน่อยซิจะยัดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองให้อีแอนอีกหนึ่งคดีหรือใครเก็บหลักฐานอะไรไว้บ้างส่งมาด่วนท่านนายพลรออยู่ ไปอาบน้ำก่อนนะจะไปเรียนเช้านี่คือ อีมดยาสินีธงสิบเจ็ด อีสัตว์นรกตัวนี้ก็อีกนี่แหละอีนี่เลยก็ใช่ที่เป็นตัวการทั้งหมด ที่เริ่มต้นไล่ล่ากู แอนเป็นใครเดี๋ยวคนจะงง แอนคือเจ้าของตำนานสวนน้ำคือของไอ้ทักษิณนั่นแหละค่ะ นะ แอนเป็นใครแอนเป็นคนรักเจ้า แต่ถามว่าตอนนี้กูเห็นอกเห็นใจแจนแอนไหมกูเห็นอกเห็นใจเพราะเขาตกที่นั่งเดียวกับกูถึงเขาจะคิดต่างกับกูแต่เขาก็ไม่ผิดที่เขาจะรักเจ้าแต่เฮ้ยมึงเห็นไหมว่าคนรักเจ้าก็โดนยัดมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง มีคนแก่ๆคนนึง เจริญชัยแซ่ตั้งพยายามต่อต้านมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เพื่อไม่ให้มี เพื่อให้ทุกคนพูดได้แต่ในขณะที่พวกที่ กลุ่มหนึ่ง เอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาใช้ ซะเองอย่างที่ป้าเล่าไปตอนแรกแล้วเนี่ย ถ้าแอนวาสนาเพลลิ่งคนนี้ไม่ใช่คนดังที่ทำคลิปนะ จนคนแสดงรู้จักเนี่ย ก็จะไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครก็คิดว่าอีเนี่ยก็คืออีควายแดงหมิ่นเจ้าไม่ใช่นะคะเขาคือคนรักเจ้า เขาเป็นคนเดียวที่โทรกล้าโทรศัพท์มาหาป้าและเป็นคนที่ป้าฟังเขา ดูนี่ดูนะคะ ส่วนนี่ใครณบัดนี้อีแอนพูดเรื่องเจ้ามากกว่าเราอีกแอะแอะ อะไรพวกมาเฟียโหนเจ้า ไล่ดูโพสต์มันสิพูดถึงเจ้าตลอด มันพูดคิดเหรอว่าเป็นมันพูดคิดว่ามันแบบนี้คือไม้เด็ดกิ่ง เราโพสต์ด่าอีเก๋ไปแล้วตามแผนนี่คือพวกมันน่ะ ที่สร้างความเหี้ยความจังไรโหนสถาบันโหนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองถ้าเอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปกลั่นแกล้งคนเหมือนที่ป้าเล่าในตอนแรก และอีพวกที่อยู่ในสวีเดนเนี่ยนะ อีสัตว์พยายามกันหน่อยนะ กูสู้กลับ กูจะฟ้องกลับเป็นลายตัว กูรู้กูฝันเนี่ยสิ่งคือกูเป็นคนไม่ค่อยฝัน กูรู้กูสู้พวกมึงไม่ได้แต่กูก็จะสู้ ถ้าถ้ามึงรวมตัวกันน่ะเกินพันคนเนี่ย แน่นอน ตรงเนี้ยกูโดนถอดสัญชาติแน่ แต่กูถามมึงคำหนึ่ง ถ้ากูไม่ใช่เป็นเมียนักธุรกิจ ที่มีรายได้อันดับที่สามสิบหกของ ยู เอ อี เนี่ย พวกมึงจะไล่ล่ากูไหม กูเป็นแค่ อ่าเมียคนธรรมดาเพราะกูรู้ว่าคนเกลียดเจ้าเยอะ มึงจะไล่ล่ากูไหม และถ้าไอ้แอนมันไม่ใช่เมียนายธนาคาร ที่อยู่ในอังกฤษ ไม่ได้อยู่บ้านหลังใหญ่กับน้องๆกับประสาทเนี่ยมันจะโดนไหม ทั้งที่มันเป็นคนรักเจ้า เดิมๆ กูก็คนรักเจ้าแต่เมื่อกูรู้ความจริง ว่าประชาชนคนไทยเนี่ยไม่มีสวัสดิการ กูไม่ได้เรียนหนังสือ คนไทยส่วนใหญ่ในประเทศไทยยากจนกูถามคนไทยในสวีเดนหน่อยที่มึงมาอยู่สวีเดนกันเนี่ย ที่มึงอยู่ในสวีเดนกันเนี่ยหรือว่าประเทศต่างๆเนี่ย มึงมาเพราะอะไร เหตุผลเดียว มึงมาหาเงินมาหาฐานะ เพราะในไปอยู่ในประเทศที่ ประเทศไทยมึงทำไม่ได้เพราะมึงไม่ใช่คนมีฐานะคนมีฐานะเขาไม่มาหรอกมึงอยู่อยู่อย่าง ซี พี ซิที่รวยอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเขาต้องมาทำงานที่ประเทศนอกกันไหม กูถามมึงแค่นี้ มึงอยากจะได้สัญชาติอังกฤษมึงอยากจะได้สัญชาติสวีเดนมึงอยากได้สัญชาติอเมริกามึงอยากได้สัญชาติโน้นสัญชาตินี้กัน เพราะมึงรู้ว่าเขามีสวัสดิการ อีพวกสลิมหรือว่าอีสลิมลูกทาสที่มันเอาความเป็นทาสมาอยู่ถึงเมืองนอกเมืองนาเนี่ย กูถามมึงคำหนึ่ง ที่มึงมาอยู่เนี่ยมึงกล้าตอบไหม ว่าทำไมมึงไม่ กล้ามึงไม่อยู่ในประเทศใต้ร่มพระบารมีของในหลวงที่มึงรักนักรักหนาขนาดจะปกป้องแล้วไล่ล่ากูที่สวีเดน อีกไม่นานกูก็กลับสวีเดนไม่ต้องห่วงหรอก มึงไม่ต้องห่วงกูออกไลฟ์สดให้พวกมึงดูเลย หรือจะเล่นกันที่ดูไบดูไบด้วยก็ได้แต่ดูไบเขาไม่เล่นกับพวกมึงค่ะ พี่เจ็บน้องเจ็บ เจ้าดูไบคือ ชาวมุสลิม ราชวงศ์ซาอุดิอาระเบีย สูญเสียราช พระราชหลานเขย ในประเทศไทยถูกฆ่าแล้ว ยัดลงถังแล้วเผาและเผา กับการตามหา เพชรซาอุ นะคะเพชรบูบูไดมอนด์ เอาล่ะ อันนี้ป้ามาเล่าเรื่องความฝันให้ฟังนะฟังนะกูฝัน แต่มันเหมือนจริง กูฝันว่าคนไทยรวมตัวกันเกินพันคนถอดถอนสัญชาติกูสำเร็จ แล้วกูก็โดนส่งกลับประเทศไทย แล้วกูก็ต้องติดคุกแล้วก็ตายในคุก แล้วกูก็อยากให้ทุกคน สอนให้ทุกคนรู้ว่า คนไทยใจร้ายถึงใจร้ายมาก ที่จะเอามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง จัดการกับกู ไม่ว่าตั้งแต่เริ่มต้น ที่ใส่ความว่ากูหมิ่นเจ้าทั้งๆที่กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยกูเป็นแค่ผู้หญิง เมียฝรั่ง ที่มีฐานะคนหนึ่งแต่ชีวิตกูทำอะไรเล่นเกมไร้สาระไปวันวันหนึ่งฟาร์มวิว ปลูกผักเลี้ยงหมู แต่พวกมึง ก็ดึงกูออกมา ต่อมากูกระตกกระไดพลอยกระโจนหมิ่นจริง พวกมึงก็พยายามจะส่งกูกลับ ตอนแรกก็ไม่ต้องการให้กูกลับกูจะขอบอกเลยนะว่า ชาติคนไทยไม่เหมือนชาติใดในโลกค่ะ นะคะสวัสดีค่ะ